สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ นำท่านมาพบ SDLG ครับ SDLG E หกสองศูนย์ห้า F ครับ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ หก สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนน้ำมันน้ำ turbocharged intercooler ครับ ใช้เครื่องยนต์ดอยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้า ที่ สองพันรอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก แปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองครับ บุ้งกี๋ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ อีกแบรนด์หนึ่งก็วอลโว่ครับ รุ่นน้องของวอลโว่นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวดูดน้ำมันมีป่ะครับ หัวเก๋งวอลโว่ชัดๆครับ แต่ตูดคัตเตอร์เบดทำใหม่ครับ เป็นเครื่องยนต์หกสูบ เครื่องดอยนี่ก็ เป็นแบรนด์ของรถ คีบนะครับ ทนทานครับ ปั๊มไฟฟ้าครับ สู้งานสมบุกสมบันครับ มีดีที่บุกใหญ่ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะให้ได้ร้อยเหรียญวันนี้นะครับ ได้แปดสิบเหรียญแล้วครับได้ครบร้อยเหรียญก็วันนี้ครับ มีทุกค่ายทุกยี่ห้อครับวันนี้ ไม่มีแต่ฮิตาชิครับ ฮิตาชิกับอ่า เอ็ก ซี เอ็ม จี แล้วก็ Sunward ครับ Sunward แล้วก็ เคสครับ ที่เหลือมีหมดครับ โกเบ SDLG Cat นะครับ Sunny ครับ โกเบครับ วอนโว Cat ก็มีอยู่ไม่กี่คันครับ Cat สามสองศูนย์ D G สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ มีอยู่สองตัวนะครับ เรากำลังจะไปหาครับ โกเบรุ่นสิบตัวท็อปมีอยู่สองคันครับใน เขื่อนนี้ครับ แต่คันนี้ไม่ทำงานครับวันนี้ครับ จอดครับ เครื่องยนต์หกสูบทรงพลังครับ เสียงเพราะเลยครับ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ สีออกจะทำ เหลือง เหลืองเหมือนดอกคูณนะครับ เหลืองเหมือนซูมิโตโม่นะครับ จะเป็นแคทกับซันนี่จะเป็น เหลืองมะปรางสุกนะครับ ตักเต็มอุ้มนี่โอ้โห เมื่อกี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับแต่ตักเต็มอุ้มขึ้นไปยันโคนบูมนี้ได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับอย่างใหญ่เลยครับ ตักใส่สิบล้อทีร้องเลยครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ ที่วอลโว่จะเป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ คัมมินคอมเมเรลครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดอยครับ ปั๊มไฟฟ้าครับ ไฟ safety บนหลังคานะครับสปอตไลท์สองตัวครับ ฝาปิด ฝั่ง หม้อแบตจะคล้ายๆวอลโว่ครับ ก็ถอดแบบวอลโว่มาเลยนะครับหัวเก๋งก็วอลโว่ครับ ไม่เหมือนแต่ช่วงตูดคัลเลอร์เวทครับ ไวครับเร็วแรงครับ เสียงเครื่องยนต์คือมุมนะครับ ซันนี่ออกไปแล้วครับ